เสด็จนำทัพกลับเมืองนครศรีธรรมราช ได้
นะครับ ของใครบ้างเอ่ย นะครับมารับประมาณจากจังหวัดนะครับเขาอยากให้เป็นที่ท่าเรือที่ดูแล้วให้พี่น้องนะครับได้
รายละเอียดแล้วหน่อย
ฝีมือดี ยกทัพมา เข้าประชันเกิดการรบ ของเรา จนเป็นพระองค์ เอาไว้
ได้มาถึงแล้วขอเรียนทุกท่านได้โปรดนั่งครับ ครับเกียรติจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรนะครับคุณชุมพลจุนใสได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีนี้ด้วยครับขอเชิญท่านนายกกับคณะครับช่วยขยาย
แสงประดิษฐ์และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีอัญเทพไทยสวี นายวิชัยสุขสว่าง นายสมบูรณ์ คณะกรรมการจัดงานจึงใคร่ขอขอบพระคุณเรียนเชิญท่านนายก
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาเอรยมัชฌปมาทฐานา เอวาสมิจโต
รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงพระราชทานผ้าห่มพระบรมธาตุสวี เป็นที่ทราบกันว่าพระบรมธาตุสวีเป็นโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามราชกิจจานุเบกษาซึ่งประกาศเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2544 ซึ่งประชาชนในพื้นที่อำเภอสวีและพื้นที่ใกล้เคียง
ผู้ศรัทธามากครับนายกไปอีกครับนายกไปอีกเลื่อนไปเลยก็อาจารย์เพราะหางยังต่อไม่ได้ ข้างหลังครับช่วยเลื่อนผ้ามาช่วยเลื่อนผ้ามาอย่าดึงให้ตึงครับ ครับข้างหน้าไปไม่ได้ข้างหลังอย่าดึงครับข้างหลังอย่าดึง ครับลงยาวลงไปด้านล่างนะครับลงไปด้านล่างอย่าเพิ่งตีนะครับ ครับหัวแถวอย่าเพิ่งนะครับเลื่อนมาเลื่อนมาอย่าดึงผ้าครับอย่าดึงผ้าปล่อยผ้ามาครับ ครับครับปล่อยผ้ามาครับปล่อยผ้ามาอย่าดึงครับอย่าดึงเพราะไม่งั้นเดินไปหน้าไม่ได้ท่านอย่าดึงครับอย่าดึง นะครับอย่าดึงครับเดินอย่าเดินไปหน้าไม่ได้ครับ ครับ ยังไม่หมดครับอาจารย์ครับยังไม่หมด
หรือพระเจ้า ชัยเสน อย่าทับศึก ก่อนเพ
รวมกำลัง พุทโธ รวมกำลังพุทโธ
สดชื่น พื้นสีแดง ประกาศแจ้งเชิดชู องบูชา ข้าขอร่วม ริ้วรอ ประนมน้อม พร้อมกาย และวาจา
ที่ ได้ร่วมกันห่มผ้า ที่องค์
ด้วยนะครับช่วยขยับด้วยในระหว่างที่ ขบวนเรือยังมาไม่ถึงแต่ตอนนี้